เจาะหาทุนจีนนะครับ หาอย่างไรนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มันจะมีงานนะครับ อสังหาริมทรัพย์ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ที่จะจัดในช่วงมีนาคมนี้นะครับ ปีนี้นะครับ งานจะมีระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก นะครับ มีนาคมนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาอสังหาของไทยของลาวหรือกลุ่มประเทศในอาเซียนเนี่ยไปออกบูธนะครับ คือว่าง่ายๆเราก็ไปออกบูธอสังหาที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ในวันที่ เอ่อถ้าเราจะไปออกบูธนะครับ เราควรที่จะไปวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นะครับ แต่ถ้าจะไปเยี่ยมชมงานเนี่ย ไปวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ก็ได้นะครับ นี่คือจะมีงานที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับ นักลงทุน Developer ด้านอสังหานะครับ ที่จะไปหาคู่ค้าไปหาพันธมิตรที่จีนนะครับ นะ ก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เซี่ยงไฮ้ ยี่สิบ International Real Estate Investment นะครับ ชื่องานนะครับ รายละเอียดของงานนะครับ เหมาะสำหรับนะครับ คนที่ทำเป็น Developer เรื่องอสังหานะครับ High End Property นะครับ Apartment Luxury Villa นะครับ Golf Villa นะครับ Resort Hotel นะครับ Yacht Terminal นะครับ Tourism Real Estate นะครับ นี่คือเจาะกลุ่มอสังหาโดยตรงนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปเจาะหาทุนจีนด้านอสังหานะครับ หนึ่ง คุณอาจจะไปดูในลักษณะไปดูงานก่อนก็ได้นะครับ ไป survey ไปดูงานก่อนนะครับ ว่างานเขาเป็นยังไงนะครับ สองก็คือเอาสินค้าอสังหาของเรานะครับ ไปขายนะครับ ไปออกบูธขายนะครับ ว่าง่ายๆนะครับ ใครสนใจนะครับ จะไปทริปนี้นะครับ นะ ก็ต้องเตรียมเรื่องวีซ่านะครับ หนังสือเชิญนะครับ ไปออกบูธนะครับ ถ้าจะไปออกบูธนะครับ ต้องไประหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ไปเตรียมงานนะครับ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเรื่องการออกบูธนะครับ ใครสนใจก็ inbox เข้ามานะครับ ส่วนใครที่จะไปดู survey ดูลาดเลาก่อนนะครับ ก็ไปได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ นะ เก้าโมงถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ถึง สี่โมงครึ่งนะครับ งานมีนะครับ โปรเจกต์มี ไปหาคู่ค้าหาพันธมิตรที่จีนกันนะครับ พาเจาะจีนนะครับ ใครสนใจจะไปทริปนี้นะครับ Work and Travel กับ Thai Angel Investor dot com นะครับ ผม Tavorn Investor นะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวใครสนใจค่าใช้จ่ายทริปนะครับ อาจจะ สามวันสองคืนนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายเราก็มาคุยกันนะครับ American Share นะครับ Work and Travel นะครับ กับเราได้แล้ววันนี้นะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ